อ่าดูนะ วาง วางดินสอก่อนคุณครูจะอธิบายก่อนเดี๋ยวทำไม่ได้ อ่าทุกคนวางดินสอค่ะไปทางด้วยนะลูก ฟังนะ อ้าวตัว เอ ของคุณครูหายไปไหนล่ะ แป๊บนึงนะ อ่ะมาแล้วค่ะ อ่าดูนะ ดูให้ดีนะเดี๋ยวทำไม่ได้ เห็นขนมเค้กไหมลูก อ่าขนมเค้กก้อนนี้คุณครูแทนด้วยตัวอะไร อ่า อ่าไอ้เจ้าเห็ดน้อยเนี่ยคุณครูแทนด้วยตัวอะไรคะ แล้วขนมเค้กที่เป็นสี่เหลี่ยมนี่คุณครูแทนด้วยตัว กระต่ายน้อยสองตัวคุณครูแทนด้วยตัว หัวใจบินได้คุณครูแทนด้วยตัว อยู่ตอนนี้คุณครูให้คำศัพท์มา ถ้ามีของหนึ่งสิ่งก็คือเติมหนึ่งตัว เช่นอันนี้ครูให้มามีคำว่าตัว C แล้วก็เว้นหายไปด้วยขนมเค้กก้อนใหญ่แล้วก็ตัว R เพราะฉะนั้นขนมเค้กก้อนใหญ่เนี่ยมันเท่ากับตัวอะไรคะ อ่าหนูก็เอาตัว A เนี่ยมาใส่แทนที่นี้ เนี่ยก็จะเป็นคำนี้หนูก็เขียนคำนี้ลงไปเลย เขียนแต่ข้อหนึ่ง C A R แล้วก็ขีดเส้นใต้ตัว A ตัวที่เราเติมขีดเส้นใต้ เข้าใจไหม ใครยังไม่เข้าใจ ไหนใครเข้าใจแล้วอ้าวดูนะเดี๋ยวเดินดูก่อน แล้วทำไมไม่เขียนนะลูกเข้าใจแล้วอะทำไมไม่เขียน อืม เก็บคะแนนนะ เข้าใจแล้วต้องเขียนด้วย อ้าวดูแล้วส่วนมากเข้าใจดีอ่ะตอนนี้ต่อไปข้อที่สองเลย ข้อที่สองคุณครูจะไม่เฉลยนะ เพราะฉะนั้นอย่ารอเฉลยมันไม่ยากอ่ะดูข้อที่สองนะคะ อ่ะแสดงว่ามีรูปเห็ดกี่ตัว อ่ามีสองมีสองภาพเพราะฉะนั้นต้องเติมตัวอักษรกี่ตัว สองตัวแล้วก็ตัว G ตัว R ต้องเขียนไหม เขียนด้วยไหม เขียนด้วยไหมเขียนด้วยอ่า ไม่คุยแล้วนะเดี๋ยวใครไม่ทันได้คะแนนเท่าไหนเอาเท่านั้นนะ ต่างคนต่างทำ ไว้นะ แล้วขีดเส้นใต้ตัวที่เราเติมด้วย ไว้นะไว้นะ อ่าต่อไป Are you ready? Number three ข้อที่สาม อ่า ตัวหายไปกี่ตัว อ่าเพราะนั้นก็ต้องเติมสองจุดนะ ตัว S ตัวพิมพ์ใหญ่ก็เขียนไปบรรทัดครึ่ง ไปนะ ถ้าช้าอยู่ไม่ทันแน่เลย ไม่ต้องไปดูเพื่อนเลยดูในทีวีนะเห็นหมดเลย เราก็เอาไอ้เจ้าหัวใจน้อยเนี่ยเห็นไหมหัวใจเนี่ยมันแทนด้วยตัวอะไรคะลูก ตัว U แล้วก็เอาตัว U มาแทนที่ เจ้าขนมเค้กก้อนใหญ่แทนด้วยตัว A แล้วก็เอาตัว A มาแทนที่ จบ ต่างคนต่างทำไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปยุ่งกับเพื่อนเขาลูก
มีถึงกี่ข้อสิบข้อ
มีสิบข้อนะแต่ได้กี่ข้อไม่รู้ ถ้าวันนี้ได้ห้าข้อก็เอาห้าข้อ
ถ้าวันนี้ได้สิบข้อ
เออได้สิบข้อก็เอาสิบข้อ อ่าต่อไป number four are you ready? คนคุยเก่งนี่เสร็จหรือยังคะ อ่าโอเคนะ number four ข้อที่สี่ ใครไม่ต้องรอเฉลยนะลูกอ้าว ชออันนี้มีตัวปิดกี่ตัว
เบอร์
มีตัวเดียวเออแสดงว่าเติมตัวเดียว
อืมตรงกันเลย
ไม่ต้องไปบอกใครน้องเจน น้องเจนไม่เห็นน้องเจนอ่านได้แล้ว น้องเจนอ่านว่าอะไรนะลูก
เบอร์
โอ้เก่งมากเลย
ดูแบบนี้ก็รู้แล้ว
เจนบอกเห็นแค่นี้ก็รู้แล้วเห็นไหมคนไหนเขาตั้งใจอ่ะเขาจะรู้เรื่อง คนไหนไม่ตั้งใจก็ทำไมไม่รู้เรื่อง Are you ready? อ่า Are you ready? Yes. อ่ะคอยเพื่อนบางคนอีกทีนึงคอยเพื่อน
แบบเอากระดาษขาวปิดด้วยนะ
<laughs> เลย อ่าต่อไปค่ะ อ่าข้อนี้ค่ะ
มันจะฟิตแล้ว ฟิตฟิต
Are you ready? อ่าห้าข้อแล้วเสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จหรือยังเอ่ยข้อนี้ อ่า ถ้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเฉลยห้าข้อกันก่อน อ่า ตรวจเองเลย ใครผิดก็ใส่เครื่องหมายผิดไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปแก้มันนะ อ้าว เราเรามาตรวจก่อน ตรวจทีละครึ่ง อ้าวคำแรกคือคำว่า คำนี้อ่านว่า อ่า อ่านดังๆ เอาใหม่ค่ะคา คา อ่าคาคืออะไรเอ่ย รถยนต์อ้าวข้อที่สอง ตัวอะไรหายไป E กี่ตัว E ไม่ E อ่า E ไม่ E อ่าคำนี้อ่านว่า เก่งมาก ออกเสียงดังๆลูก Green เยี่ยมมากเลย What is your name? ใครคะ ใครลูก
ชื่อจริง
พระควัตอ่าพระควัตบอกว่า green green นี่คือสีอะไร เก่งมาก อ้าว ออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง green อ้าว ต่อไปค่ะ ตัวอะไรหายไป ตัวอะไรหายไป ตัว U ตัว U U ไม่ U ถูกไหมอ่า ตัวอะไรหายไปอีก A ไม่ A อ่า อ่านว่าอย่างไร Sunday เก่งมากค่ะให้ใจตัวเอง Sunday คือวัน อ้าวออกเสียงอีกครั้งค่ะ Sunday Sunday เก่งมากค่ะ สามข้อแล้วใครถูกหมดเลย เยี่ยมมากต่อไป คำนี้ตัวอะไรหายไป I ไหม I อ้าว I อ่านว่า bird อีกครั้งหนึ่งค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ bird bird คืออะไร นกเก่งมาก อ้าว ข้อที่ห้า No คำอะไรหายไป คำอะไรหายไป I ไม่ I อ่านว่า ทำไมเขาไม่หายให้คุณครูล่ะ อ้าวเขาเขาไม่หายเขาไม่หายเมื่อกี้เขาไม่หายนะคะเมื่อกี้คือคำว่า I freeze อ่า เขาลืมหายให้คุณครู อ่า อ่าดูข้อที่ห้า fish fish คืออะไร ปลาออกเสียงอีกครั้งนึงค่ะ fish อ่าต่อไปทำต่อเลยนะ number six ข้อที่หก อ้าวลืมถามห้าข้อใครถูกหมดเลยเนี่ย เก่งมากเลยอ่ะต่อไปนะ คำนี้ค่ะ คำนี้ค่ะ ตัวทีสูงขึ้นไปนะลูกอ่า เสร็จหรือยังเอ่ย อ่ามีบางคนเสร็จแล้วตัวอะไรหายไป ตัวอะไรหายไป ใครว่า A A ไม่ A อ่าเฉลยให้เลย A A กับตัวอะไร I คำนี้อ่านว่า แท็ก แท็กซี่อ่าอีกครั้งหนึ่งค่ะลูก อ้าวเอาให้เวลาเผื่อใครยังไม่เสร็จ ใครถูกแล้วตัวถูกเลยนะลูกตัวถูกเลยตัวถูกเลย อ่าถ้าไม่ถูกก็ ใส่เครื่องหมายผิดแล้วก็แก้ อ่าเอาต่ออีกไหม อ่าเอาต่ออีกข้อที่ seven อ่า seven นะ อ้าวคำนี้ง่ายมากเลย คำนี้ง่ายมากเลย เขียนนะคำนี้ไม่เฉลยคำนี้ไม่เฉลย
เฉยๆใช่ไหมเนี่ย บุก
นุ้ไม่ต้องบอกใครเลย อ่า
ลืมบุกดูดิ
น้องเจนว่าตัวน้องเจนว่าคำว่าอะไรอันเนี้ย บุกตัวอะไรหายไป โอไม่โอ
ไหนว่าข้อนี้ไม่เฉลยอ่ะ
เฉลยหลอกน้องเจนเล่น
เอาอีก
เอาอีกอ้าวได้เลย number seven number eight ข้อที่แปด
ไม่ถึงข้อ
อ้าว
ว้าว โอ้
เขียนไปเลย เหลืออีกสามข้อจะไม่เฉลย อ่าเดี๋ยวคุณครูจะไปตรวจเองสามข้อ
อู้ทำไมเห็นมันใหญ่จัง
อ่า ถ้าใครไม่ได้ทำสามข้อหลังก็จะไม่ได้คะแนน ใครเขียนช้าอยู่ก็จะไม่ได้คะแนนอ้าวต่อไป number nine ข้อที่เก้าเลย
ไม่ถึงข้อสิบเอ็ดเลย
อ้าว
โอ้
no ดูดีๆ
ประมาณคนละสิบจริงๆ
ดูดีๆนะตัวอะไรหายไป
ตัวไอ
อ่ามีคนบอกถูกด้วยอ่านออกเสียงถูกด้วย
ตัวไอ อะไรนะ
อ่าคำสุดท้าย number ten
อ่าหนึ่งคำที่สิบ
อ้าวคำนี้ค่ะ
ตอนที่ยังได้ข้อสิบเอ็ดเลย ตอนที่ยังได้ถึงข้อสิบเอ็ด
เอาละ ใครเสร็จสามข้อนี้ underline ขีดเส้นใต้นะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้หัวแถวเก็บเลยใครเสร็จหรือไม่เสร็จหมดชั่วโมงเก็บเลยไปทางด้วยค่ะเก็บเลยได้แค่ไหนคุณครูจะเอาแค่นั้น
เสร็จ
อ่า
ถูกไว้เลย
ให้เวลาอีกหนึ่งนาทีเดี๋ยวจะให้หัวแถวเดินเก็บเลยทำหนึ่งได้ข้อไหนเอาแค่นั้นบางคนบางคนเพิ่งถึงข้อห้าก็เอาข้อห้า
อ้าวลืมขีดเส้นใต้ ข้อสิบยังไม่ไปนะ ข้อสิบมาแล้ว ข้อสิบมาแล้วไอ้ อะไรข้อเก้า ขีดแรงๆเลย เสร็จแล้วครับ โอ้
อ้าวเก็บค่ะหมดเวลา อ่าหมดเวลา คนหัวแถวเดินเก็บเลยค่ะ ใครไม่เสร็จเราก็เก็บเลย พับไปเลยลูกพับไปเลย อ่าว่าย ข้อนี้ตัวอะไรหายไป ตัว A กับตัว E ข้อนี้อ่านว่า F Apple ต่อไป ตัวอะไรหายไป ตัว I อ่านว่า milk milk คืออะไร นม ข้อที่สิบตัวอะไรหายไป ตัว A กับตัว I อ่านว่า Rabbit เอาเก่งมากเลยอ้าวแล้วค่ะวันนี้ time up หมดเวลา หมดเวลานะคะก็ต้องกล่าวคำว่า goodbye ค่ะ Thank you.